เอ้ยบ้านหลังไหนว่า หลังนี้อ๋อหลังนี้หลังนี้หลังนี้ เออเปิดประตู วันนี้แหละเป็นวันตายของแก ฉันจะมามาฆ่าแกได้อ่าฉันจะฆ่าแกกาลิเลโอ
เอ้ย ใครแม่งมาบ่นอะไรตั้งแต่ตอนเช้าวะเนี่ย
เออเออดีเออเออเออ
โอ้โหก็ไม่เช้าด้วยว่ะนี่มันก็เย็นละ โอ้ก๋วยเตี๋ยวเมื่อเมื่อวานยังไม่ได้กินเลยใครแม่งบ่นวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออเออเอออะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ถืออะไรเมื่อกี้ ฟ้าฟ้า
อ๋อ อ๋ออมยิ้มครับอมยิ้ม
อ๋อก็แล้วไปแล้วนี่มีอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อวันนี้พอดีเขามีประกาศอะไรกันอยู่ตรงนู้นด้วยไม่รู้ครับ
กาดเลยวะง่วงจะนอน
ไป ไปฟังนะครับท่านชัยมาแล้วครับ
ท่านชัยใครวะ
ที่ผมเคยบอกคุณนะวันตอนนั้นจำไม่ได้ไอ้วันที่คุณตกมาจาก
โอ้ไม่รู้ว่าลืมลืมลืมช่างมัน ใครวะ
ครับ คนนั้นนะครับ
คนนั้นนะคนไหน
คนนี้คนนี้ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะเจ้าของอะ
อยากเดี่ยวเลยอ๋อนู่นเหรอเอ้าเปลี่ยนเป็นคอชอแล้วเหรอวะ
ทำไมอ่ะ อ๋ออันนั้นคือพอดีมีผู้จัดการของเจ้าของธุรกิจของที่นี่เขาบอกว่าไม่สวย
อุ้ย อ๋อ
เขาก็เลยนี่ไง
อ่ะ
นั่งฟังดีกว่าครับ
อ่ะนั่งนั่ง
นั่ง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 ที่นั่งนะครับ
อ่ะ
สวัสสวัสดีครับคุณดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
ดีครับ
ก็ก็วันนี้เราก็มาคุยเรื่องเศรษฐกิจกันนะก็เศรษฐกิจของเราก็เริ่ม ถดถอยลงแล้วก็ ก็ช่วยใช้ใช้กัน ใช้ของกันอย่างประหยัดหน่อยนะนะสำหรับทูตที่จะมาเยือนนี้ ฉันขอให้มาต้อนรับกันหน่อยนะ อ่า อ่าแล้วพวกที่มาใหม่นี่ชื่ออะไรกันบ้างนะฮะ
อ่ะ
อ่าคนอื่นเขาไปเที่ยวกันครับยังจะกลับยัง
ไม่
เนี่ย
ถามว่าไอ้พวกที่มาใหม่
ใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็นลุง
อ่าคนคนนี้คนคนนี้เข้ามาใหม่ครับคนนี้เข้ามาใหม่
ว่าแล้ว
คนนี้ครับ
อืมชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาชื่อดีมครับ
สวัสดีลุง
เขาชื่อดีม
ชื่อดีมชื่อดีม
สวัส
เออ
ผมผมชื่อดิงเอ้ยชื่อเอ้ยชื่อดีมลุง
ชื่อดีมชื่อดีม
อืมสวัสดีสวัสดี
ลุงเป็นใครเนี่ย
ลุงลุงชื่อตู้นะลุงชื่อตู้
ใช่เหรอลุง เอ้ยตรงนี้มันอะไรอ่ะลุง
อ๋อเขาเรียกว่าโพเดียม
ตรงนี้คือ
เอา
นะ
โพเดียมครับ
นี่ขึ้นมาได้เหรอเนี่ย
เอาลงไปดิใครขึ้นมาล่ะ
เอาโอ้โหแล้วก็ไม่ห้ามตั้งแต่แรกโถเดี๋ยวก็ทุ่มที่ผมเออ เกินไป
นั่นบทลงนั่นบทลงใจเย็นๆ
โอ้นายไปซื้อป๊อปคอร์นมากินก่อนอ่ะไม่ใช่
ไหนแล้วมีอะไรใครมาลุงผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ถึงจะมีทูตมาเยือนนะประชาสัมพันธ์แค่นี้กลับบ้านได้
อ๋อ เออเจอกันเจอกันลุงเอ้ยลุงเป็นรปภหรือลุงเป็นใครนะ
เออลุงเป็นนายกดิไม่งั้นจะพูดมันคือตรงนี้ยังไงล่ะ
เอาเอาเป็นนายกเหรอโทษโทษครับโทษครับผมผมไม่รู้เรื่องโทษครับโทษครับโอ้
เออ เดี๋ยวเอารองเท้าน้ำเออเรือดำน้ำมายัดแม่งเลย
ก็มาดิเอ้ยเอ้ยหยอกหยอกครับหยอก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 
อะไรนะพูดว่าไงนะ
ครับเปล่าครับเปล่าครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับลุง
เออเออ
คุณดีครับซื้อ
อยากเดี่ยวฮะ
ซื้อของเซเว่นไหมครับ
อ่ะก็ได้ครับ
ครับ
อุ้ยไม่ทาง
โอ้ มันจะมืดแล้วนะเนี่ย แต่แต่รู้สึกว่านอนนอนไม่หลับนะ
ทำไมเราถึงไม่
เพราะว่านอนเต็มอิ่มไปแล้วนึงหนึ่งวัน
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านทูตจะมาครับ
ท่านทูตคืออะไรอ่ะที่ไม่รู้เลย
คือคนที่ใหญ่กว่านายกครับ
เขาคนที่ใหญ่เอ้ย
คนที่ใหญ่
คนที่ใหญ่กว่าท่าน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 คน
ใหญ่กว่าไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ตู้นั่นเหรอ
เออนั่นแหละครับ
ไอ้ตู้ <laughs> ไอ้ตู้มันก็ตลกดีนะ <laughs> บ่นอะไรก็ไม่รู้
ตลกตลกตลก
อ่ะแล้ว กินอะไรดีวะก็ไม่หิวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
อ๋อครับ
เฮ้ยเฮ้ยเออเออไหนๆก็มาแล้วฝากก๋วยเตี๋ยวไว้ที่ที่ช่องฟิตหน่อยดิ
ได้
เออ
ฝาก นะครับ
ฝากเออนั่นแหละ ก็ไม่หิวอ่ะ นั่นแหละก็ไม่หิว
งั้น คุณก็ไปนอนที่บ้านก่อนก็ได้ฮะ
นอนไม่หลับอ่ะดีจะไปไหนดีวะคนแม่งก็หายไปไหนเยอะแยะเนี่ยนี่มันสรุปเป็นเมืองอะไรกันแน่เนี่ยครับ
เป็นเมืองที่ตอนนี้เป็นเทศกาลอยู่ครับเขาเลยยังไม่กลับมา ท่านท่านท่านคนที่อยู่บนเวทีเพิ่งกลับจากงานอีเวนต์เขาต้องมาต้อนรับท่านทูต
อืม อ๋อต้องมากลับมาที่เพื่อที่จะมาต้อนรับ
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนหล่อนะ
อ่า
ตู้เลย
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณไปรอที่บ้านนอนนอนรอที่บ้านยังได้ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่านอน
นอนเล่นก่อนก็ได้
นอนเล่นก็ได้
ออกไปต้อนรับ
เดี๋ยวเออ บอกคืออย่าอย่าไปบอกอย่าเฮ้ย
ครับ
อย่าอย่าอย่าไปบอกอย่าไปบอกไอ้ตู้นะ คืออยากอยากอยากเดี่ยวอ่ะอืม
ทำไมครับทำไมครับ อยากเดียวอยากเดียว
แต่แต่ก็นั่นแหละครับปล่อยเขาไปเขาแก่กว่าเออก็ปล่อยเขาไป
อ๋อเข้าใจครับ
ลุง
อ๋อ
เขาแก่ขี้บ่นอย่างเงี้ยนะนายก ใช่ไหม
ครับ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 
อืมปล่อยเขาไป
ครับถ้าคุณไม่ชอบเดี๋ยวผมเอาปืนมายิงให้ครับ
เอ้ย เองก็เกินไป
ขอโทษครับผมพูดผิดครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันเจอกันครับเจอกัน
ครับ
เมืองนี้นั่งอะไรวะเนี่ย เมื่อวานคนดีวันนี้มีแต่คนปัญญาอ่อนอะไรวะ เออโอเคอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วปิดไฟปิดไฟโอ้โหไม่ได้ปิดไฟตั้งแต่เมื่อวานชิบหายค่าไฟกู โอเค มันก็มีง่วงแล้วจะให้ทำอะไรดีวะเนี่ย โอ้โหนี่ก็ยังไม่ได้ปิด เจริญเจริญเด้อ เฮ้ย ทำอะไรดีวะเนี่ย นอนก็ได้นอนก็นอน โอ้สองโอ้ห้าทุ่มโคตรไวเลย นอนก็นอน
เฮ้ยฮึบเฮ้ยหืมประตู เอ้ยเดี๋ยวข่าวว่าท่านทูตจะมาสินะ อ่ะอ่าต้องใช้เจ้านั่นให้เป็นประโยชน์ เอาละ ต้อง จากนี้ต้องรอ Entity มาสินะ เมื่อไหร่จะมาทีวะเนี่ย รอนาน อ้าว มาแล้วเหรอ อ่าดีมากแล้วของที่ที่ข้าสั่งไว้อะได้ไหม โอ้ อืม นี่มันวิญญาณของวิเทอร์ แกนี่มัน ฉลาดจริงๆเลย เอาละ เดี๋ยวเราจะทำงานต่อไปด้วยกัน เดี๋ยวก็เตรียมตัวพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเริ่มภารกิจกัน ไป ฮึบ ดีมตื่น
โอ้ย ใครวะเนี่ย
ตื่น
แปดโมงเอง
ตื่น
โอ้ ใครวะเออเดี๋ยวลงไป
ตื่นครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ใครวะโอ้ยมาปั่นประสาทกูอีกแล้ววะเนี่ยเอ้ยอะไรมีอะไรอีกเนี่ย
อ๋ออ๋อพอดีว่าท่านทูตมาครับท่านทูตมา
ท่านทูตใครวะเอออ๋ออ๋อท่านทูตท่านทูตอ๋อครับครับครับ
ต้องเอาต้อนรับครับไป
ครับ นี่ต้องต้อนรับทุกปีทุกเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ครับอ่าเขาเป็นคนดังครับเออเลยต้องออกมาต้อนรับ
อ๋อโอเคโอเคครับ อ๋อ
ตามมาครับ
ผมยังง่วงอยู่เลยเนี่ยน้ำก็ยังไม่ได้อาบฟันก็ไม่ได้แปรงฟันเหลืองเต้อเลยเนี่ย
เอ้ยเข้ามาแล้วครับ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 
อ๋อ เฮ้ยเอาเฮ้ย นึกว่าผู้ใหญ่เอ้าเด็กอะเนี่ย อะ อะ
สวัสดีครับผม ท่านท่านทูตไม้ครับ
อ๋อครับ
ขอฝากตัวได้วยนะครับทุกคน
ครับครับผม
ครับผม
ครับอ่าคุณไม้ครับเดี๋ยวคุณไม้เดินตามผมมานะครับเดี๋ยวผมพาไปที่พักครับ
ครับผม ครับผม
เอาแล้วแล้วมึงเรียกกูมาทำไมเอาเอาคือเอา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 ผมมาทำไมอะครับเอาผมมาทำไมอะครับ
อ๋อก็เอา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 ออกมาต้อนรับไง
อ๋อแค่มาต้อนรับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะไปโรงพยาบาลสักหน่อยแล้วกันผมไม่ค่อยสบายครับครับ
ครับ ได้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 ครับเชิญครับ
โอเคครับเจอกันครับเจอกันครับ
อ่าคุณไม้ตามผมมาครับขอโทษครับเดี๋ยวเราจะไป พาที่พาคุณไปนอนพักก่อนนะครับ
โอเคครับผม
อืมเชิญทางนี้ครับ
เออเราไปไหนกันดีคุณกัสไหนไหนคุณยินคุณดีมก็ไปโรงพยาบาลแล้วคุณวินก็พาท่านทูตไปกินขี้ปี้ร้องออกันอยู่อะ เราไปไหนกันดีอะ
งั้นเราไปกินไส้กรอกบ้านผมดีไหมฮะ
เฮ้ยกินไส้กรอกเลยเหรอ
นี่นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
อุ้ยอ๋ออ๋อบาร์บีคิวอ๋อตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณคุณจะพาผมเข้าบ้านเหรอเฮ้ยคุณเกินไปไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่ ผมจะพาไป
เฮ้ยคุณคิดอะไรกับผมวะเนี่ย
ไม่ใช่พาไปกินไส้กรอกครับ
กิน อ๋อเอ้ยโหอันนี้หนักเลยโหคุณคิดอะไรกับผมวะเนี่ย
ไม่ใช่ไส้กรอกอันนี้
อ๋อบาร์บีคิวอ๋อโอเคโอเค
เอาห้องนี้แล้วกันนะครับสวยสุดละที่เนี่ย เอ่อคุณท่านทูตมาครับเข้ามาครับ
ครับผม ครับผม
ปิดประตูก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดพัดลมหน่อยนะประเทศไทยมันร้อนครับช่วงเนี้ย อากาศร้อนร้อนอืมครับผม
คิดเหมือนผมเลยครับ
ท่านทูตครับผมมีอะไรให้ดูครับ
ครับผม
ตรงนี้ดีครับผมปุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เออ ทำอะไรเนี่ย
อ๋ออ่านี่ครับผม
เออ
เจ้าชื่ออะไรบอกข้ามาสิ
ข้าชื่อวิเทอร์
เจ้าตั้งแต่วันนี้เจ้าคือลูกน้องของข้าวิกเตอร์
ครับนายท่าน
ดีมากโอเคเราต้องไปหา Entity ที่ฐานก่อนเราท่านนั่นรอเราอยู่ไป เดี๋ยวเขา
อ่าไหนครับผมเตา
นี่ฮะนี่ฮะ นี่เตาฮะ
อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อนี่ไง อ๋อเตานี่มัน ที่มันเป็นสัตว์ทะเลครึ่งน้ำครึ่งบกป่ะ
นั่นมันเต่าครับ
อ๋อเอาเหรออ๋อโอเคแล้วคุณจะย่างยังไงเนี่ย
เดี๋ยวตะตะหลิวฟาดหน้าเลย
โอ้โหไม่โคตรโหดเลยเอาเตาหลิวฟาดหน้าคุณ แล้วคุณจะย่างไงเนี่ยไม่มีไฟอะไรเลย
มันเตาผมมันอัตโนมัติครับเป็นเตาไฟฟ้าครับเดี๋ยวก็กำลังย่างให้อยู่อะ
อ๋อ เย็ดเค เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาว่ะ แหม โอเคคุณกัสเดี๋ยวคุณปิ้งบาร์บีคิวเสร็จแล้วเอามาให้ผมข้างนอกนะเดี๋ยวผมนั่งรอข้างนอก
โอเคครับผม
อ่า ชึบ เชี่ยแม่งปิ้งนานจัง
เสร็จแล้วครับ
อ้าวเชี่ยพูดปุ๊บเสร็จปั๊บเลย อ่าไหนครับผม
เดี๋ยวก็
ไหนให้ผมชิมหน่อย
อันนี้ฮะ กินตามสบายเลยค่ะ
อืม โอ้โหรสชาติเหมือนหมูเลยว่ะ
ก็หมดแล้วแหละฮะ
อ้าวเหรออืม ว่าแต่วันนี้อากาศดีนะครับคุณกัส
ใช่ครับผม
ฝนไม่ตกเลยเอาเจ็ดแหมพูดปุ๊บฝนตกปั๊บ โอ้ยเชี่ยอะไรผ่านไปวะ
เอ่อไม่รู้ฮะช่างมันเถอะครับงั้นเราไปกินข้างบนบ้านเลยได้ไหมครับ
เฮ้ยโอ้โหคุณชวนผมเข้าบ้านไม่พอยังชวนผมขึ้นบ้านอีกโอ้โหคุณนี่ยังไงเนี่ย
ไปกิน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 
กินอะไร
กินไส้กรอกครับ
โอ้โหไส้กรอกด้วย
ไส้กรอกอีสานครับ
โอ้โห โอ้ไส้กรอกอีสานก็มาโอ้หนักแล้วคุณ เขาเรียกว่าบาร์บีคิวไม่ใช่เหรอคุณ
ไม่เป็น ผม ผมไม่ทำอะไร กับคุณหรอก
อ๋อครับครับอย่าทำอะไรผมนะ
ใช่เปิดทีวีดูสบายได้
สิงนะอย่านะ
เปิดทีวีดูสบายได้